Walk in the room, and I'm glowing like a million fireflies. Mm, a diamond don't glitter half as much as my body tonight. Ah, ah, ah. I catch a glimpse of your face in the neon. Suddenly, begging please set me free from your eyes, your touch, history, secret crush I gotta hide. I, I, I. You wanna take me to bed?
You wanna take me to bed?
I wanna dance instead.
I wanna dance instead.
Get you out of my head.
Out of my head.
This is getting so complicated. It's a mess for the ages, and I feel it, I feel it inside. I'm dancing on the edge of disaster.
ครับก็สำหรับผมนะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่าทางเทศบาลนครนครปฐมนะครับทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม ก็อ่า ต้องบอกก่อนว่าปกติเป็นคนไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้า เลยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอ่าประปาเลยนะครับแต่ถ้าแต่เรามาพอมาเรียนสูหลักสูตรเนี่ยรู้สึกว่าเออมันทำให้เรารู้เรื่องมากขึ้น บางทีเรื่องง่ายๆอย่างเงี้ยอย่างปัญหาไฟฟ้าหรือประปาที่เกิดในบ้านเราก็สามารถเอาไปปรับปรุงแก้ไข ในบ้านของเราได้ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมเลยก็คือทางอาจารย์ผู้สอนครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ก๊อฟโดยเฉพาะอาจารย์ก๊อฟ ครับแล้วก็อาจารย์โตนะครับผมก็สามารถถ่ายทอดความรู้ออกมาได้ดีครับผมก็ เป็นหลักสูตรที่น่าเรียนครับก็อยากจะอ่าเชิญชวนทุกคนให้มาเรียนกันครับ